ข้าวโพดสดๆ นะคะ จากรถพุ่มพวง มะม่วงเปรี้ยว มะม่วงมัน ข้าวโพดหวานจ้า สวยๆ ผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ พี่น้องเอ้ย ซอยอุดหนุนจุนเจือแหน่เด้อ หอมแดง กระเทียม หอมแขก หอมใหญ่ ฟักทองนะคะ มะละกอ หลายอันหลายอย่างพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งหลากหลาย ผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ มีคะน้า กวางตุ้ง <coughs> ถั่วฝักยาวตรงนี้นะ ผลไม้สดผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ ข้างล่างก็มีหน่อไม้ดอง ปลาร้า ปลาแดก พริกหยวก พริกยำ ผลไม้ผักสดจากรถพุ่มพวงค่ะ สวยงามมากเลย 23 18 นาที 5 ทุ่ม 18 เสร็จพอดี ยายก็ถ่ายคลิปต่อถึง 6 ทุ่ม <laughs> ถ่ายคลิปต่อถึง 6 ทุ่มเด้อพี่น้องเอ้ย <coughs> ทำงานจ้า ทำงาน ทำงานต่อ ทำงานโอไป ผลไม้ผักสดจากรถพุ่มพวงจ้า มะนาวเปรี้ยวๆ จ้ะ ข้าวหลามหวานมันกระบอกละ 10 บาท ทุเรียนหมอนทองนะคะ โลละ 100 ปีนี้ทุเรียนบ่แพงพี่น้อง ทุเรียนหมอนทองจ้า ผลไม้ผักสดจากรถพุ่มพวง พรุ่งนี้เช้ารถพุ่มพวงออกตี 5 ไม่ครึ่งแล้ว เดี๋ยวนี้ตี 5 มันไม่ทันเวลา คันไปสายน้อยก็รถติด รถติดก็ไปบ่ได้แล้ว บ่ถึงจุดหมายปลายทาง ต้องไปถึงเวลาทันเวลา คนซื้อเขาก็รอซื้อนะคะ 2-3 วันเราไปทีหนึ่ง เราไม่ได้ไปทุกวันที่เดิม เปลี่ยนไป เราก็ขายทุกวัน แต่ว่าเราเปลี่ยนที่ไป <coughs> จุดหมายปลายทางพี่น้อง ลูกค้าอยู่ไสก็ต้องไปหา ถั่วฝักยาว พริกขี้หนู พริกกะเหรี่ยง โอ้ เห็นบักพริกแล้วก็อยากกิน กินก็ได้ดอกหน่วยสองหน่วย ผลไม้ผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ ทุเรียนจ้า ทุเรียน กินทุเรียนเด้อพี่น้องเด้อ มากินทุเรียนเด้อ มีทุกอย่าง รถพุ่มพวง มีหลายอันหลายอย่างจ้า มีหลากหลายชนิด สิถ่ายผักถุงเดียว 8 นาทีเป็นไปบ่ได้ ต้องหลายอย่าง ย่างอ้อมรถอยู่นี่พี่น้อง เขามัดแล้วก็จั่งถ่าย คันบ่มัดมันบ่เรียบร้อย มันเป็นอุยุอะยะ ต้องมัดขึ้นให้จบให้งามซะก่อน รถพุ่มพวง พุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วจ้า อุดหนุนพ่อค้าแม่ขายหน่อยค่ะ โอ้ย เอาเงินไปให้ยายปี้หน่อยลูก อยู่ในกระบอกพี่มีไม้ขีดอ่ะ สองมัดของพี่วัน สองมัดนะครับ อย่าให้หลุดมือนะ เงินทองหายาก
วันนี้มีค่าอะไรไหม ค่าขนม
เขายังไม่จ่ายวันนี้หรอก อย่าเพิ่งถาม
เดี๋ยวถามไปก่อน
เออ อย่าถาม ทวดถ่ายคลิปอยู่ ไปไหนก็ไปลูก เข้าบ้านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพ่อจะตอบ มะนาว พริกขี้หนูสด มีทุกอย่างนะคะ ข้าวหลามหวานมันกระบอกละ 10 บาท โอ้โห ยุงเยอะมากเลย พี่น้องจ๋า 5 ทุ่มกว่าพี่น้อง ไฟฉายส่องเอา ข้าวหลามก็แซ่บแซ่บเลยพี่น้อง คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ